อุ้ย
นี่ครับ
พวกนี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณผู้ชม
พอดี เสียงเสียงดังไม่ได้ครับพี่พอดี
เดี๋ยวนี้มันทำอย่างนี้ได้ในไลน์อ่ะ
ไอ้ข้างๆเขาเดี๋ยวเขาว่าครับพอดีผมอยู่คนเดียว
อะไรนะครับ
อันนี้คือเขาแคป
เราติดตลกเหรอครับผมบอกให้เราแพนกล้องมารอบๆเนี่ย
อ้าว
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูครับอ่าเห็นไหมครับ
อ้าว แตกฮะ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบสองเจ็ดหกปรบมือครับ part ที่แล้วเนี่ยหลายๆคนน่าจะได้เห็นคลิปวิดีโอที่ส่งข้อความเสียงกันอะผมก็เลยไปดาวน์โหลดแอปมานั่งอ่านมาอยู่ตั้งนานว่าแอปมันอ่านว่าอะไรเลยไป search ในเน็ตมันอ่านว่าเซฟเซฟ มันยากชิบหาย อ่ะไอแอปนี้เนี่ยอ่ะ นี่เลยผมโหลดมาไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเน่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 ผมโหลดมาเน่เน่เน่อันนี้ของผมผมก็เลยลองดูว่าเอ้ยเขาเล่นกันยังไงเขาทำอะไรกันบ้าง feel มันก็คล้ายๆกับ ไอ จี หรือว่า Facebook เลยคุณผู้ชมแต่ว่าสามารถคอมเมนต์เป็นเสียงได้แต่พอมาดูจริงๆเนี่ย story เด็ดมากเลยสี่เก้าหาแฟนเหงาจังหาคนคุยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มั่วเละเทะไปหมดโอ้ นี่คุณลบแอปทันไหมเนี่ย มาเข้าสู่รายการเฉียบกันนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ไม่ได้เยอะมากนะคุณผู้ชมนะกลางๆนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะครับเหมือนเดิมชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับผมต้องตามไป follow ตามไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับผมเข้าไปฝากกดไลค์ให้เจ้าของคลิปวิดีโอด้วย ไป ฉันนั้นทำพลาดไปทำไมอ่ะ หนูพลาดลูก
บอกเขา
โอ้โห ไอ้หนูเอ้ยหนูทำทำไมลูก คือไงตอนนั้นหนูชอบเหรอหรือไงหนูแบบหนู love เหรอโอ้โหยิ้มแป้นเลยเด็กมาถ่ายโอ้โห พี่เรียกว่าตาบาปของหนูแล้วกัน แล้วมึงดูแคปชั่นน้องดิสิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไปอะ ไม่เป็นไร อดีตนะมันผ่านมาแล้วมันกลับไปแก้ไขหรือว่าลบไม่ได้ก็มองเรื่องอนาคตแล้วกันอย่าทำอีกนะ คนคอมเมนต์ของจริงหรือตัดต่อน้องเขาตอบจริงลุงมาโรงเรียนเขา เฉียบ เฉียบไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอย่างที่พี่บอกนะไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่แต่อย่าให้เห็นทำอีกนะ
ลุงเพชรช่วยหมูเด้งด้วย
อวสานหมูเด้งครูบา
ครูบาจะกระทืบหมูเด้ง
ฮะ ครูบาจะกระทืบหมูเด้ง
หยุดเถิดครูบา
ฮะ
ชัยโย รุ่งเพชรปราบครูบา
ฮะ
รุ่งเพชรช่วยหมูเด้ง
ฮะ ฮะ
รุ่งเพชรช่วยผู้ประสบภัย
ฮะ จบกันอย่างนี้เลยฮะ อันที่แล้วครูบาว่าหนักนี่อันนี้คือปราบครูบาช่วยหมูเด้งไง นี่ถ้าเกิดกันเร็วกว่านี้บางระจันคงไม่แตกหรอกฮะ เฉียบ เฉียบครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยหมูเด้งจากครูบาไว้ครับ ดูคอมเมนต์ดิตัวแก้ทางครูบา ไม่ใช่ อาร์ โอ วี โอ้จัดกระดูก มึงดึงอะไรขนาดนั้นน่ะ เอาเอาเสื้อเหลืองมีอาการ เอาเอาคิวต่อไปกูดีกว่า มีอาการมีอาการ ไอ้เสื้อเหลืองมีอาการจัดอะมีอาการ ถอยถอยเลย เสื้อเหลืองมีอาการเลยอะเจอกระชากอย่างนั้นนะกูกลับดีกว่า โอ้ยคุณผู้ชมไอ้เรื่องการจัดกระดูกหรือว่าการคลายเส้นบาบาเนี่ยเฮ้ย อย่าไปทำกันเล่นๆนะคุณผู้ชมนะคือต้องไปหาคนที่แบบจบด้านนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆไม่ใช่ตาสีตาสามาทำกันกระดูกคอเคลื่อนขึ้นมามีปัญหานะเอาดีๆนะมึงอย่าไปเล่นกันนะคุณผู้ชมนะเออเฉียบ เฉียบแต่มึงมีอาการจัดเลยมึงจะทิ้งเพื่อนนะ เออไปไหว้พระทุกวันนี้ระเบียบต้องเป๊ะ โอ้จริงจังเลยเหมือนทหารเลย แม่ เจอผู้บังคับบัญชาฮะ มันบาปพิมพ์ทำอย่างเงี้ยคนดูเขาก็เตือนเขาก็คอมเมนต์บอกว่าอย่าเล่นมีมพระเยอะแต่มึงเจออย่างงี้มึงไหวเหรอ เฉียบ เฉียบกับวัดอะไรวะกูอยากดูเลยอย่าตอบว่าดูยูหมีนนะ เป็นปางที่ท่านมอบพระเกศาให้กับอุบาสกคู่แรกในโลกนี่นี่จริงจังนี่ มึงอย่ามัวแต่จริงโจ้กันนะ กูไม่รู้กูไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงกูไม่รู้
พี่ครับน้ำส้มกี่บาทพี่
สี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
น้ำส้มปั่นครับ
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย
น้องน้องน้องเดี๋ยวก่อนน้องไม่ใช่ไม่ใช่นะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาขายเป็นแก้วไอ้เวน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจ่ายสี่สิบแล้วมึงเอาไปทั้งขวดมึงจะเปิดร้านแข่งเหรอ ไม่ได้ เขาเอาไปใส่แก้วใส่น้ำแข็งน้ำใส่โซดาอะไรอย่างเงี้ยผสมให้มึงกินไม่ใช่มึงเอาไปแบบนั้นโอ้โห กูหมั่นเคี้ยวแทนแม่ค้าเลย เฉียบไม่ใช่แล้วมันจะเดินตลาดลำบากอะดิเออตอนแรกนึกว่าทนายไพศาล เหมือนซะด้วย
นี่แมนยูเข้าสู่ยุคตกต่ำถึงขั้นปีศาจในโลโก้ทนไม่ไหวหนีออกมาสตรีมเกมแล้ว
ลงเอ
น้องปีศาจในปีศาจมัน
หรอครับ
stream ห้องเถอะ
เพิ่งชนะมานะเว้ยชนะสองหนึ่งเฮ้ยอย่ารอได้ไหม นานๆทีจะได้เห็นแม่งเตะเหมือน เหมือนเตะเซฟโค้ดอะ เดี๋ยวแม่งก็จะกลับลูปเดิมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งเนี่ยแม่งลูปเนี้ยไปเอ๋ยโลน แล้วลุงเอล่าสุดกูเห็นน้ำแต่งเป็นเวนอมอะ ผมไปนั่งฟังโดเนททำไมลุงเอคอสเพย์เป็นเสื้อในไม่ใช่นั่นเวนอมเขา เฉียบ เฉียบครับเออ
ป้าคะ
ทั้งหัวเราะ
ถ้าป้าทำให้หนูหัวเราะได้ภายในสามวินะ คืนนี้ป้าอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูจัดให้เลยโอเคนะ
เอ้ย
เออสามวินะ
เอาดิ
เริ่ม <laughs> ป้าคืนนี้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ป้าเก่งมากป้าเก่งมาก
เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยใครหิววะเนี่ย โทษนะฮะคุณสามีหรือว่าคุณภรรยาฮะที่หิวอะ อะจัดกันให้เสร็จฮะ ไม่ใช่ไม่ จัดห้องจัดบ้านนะ โอ้โหแล้วหัวเราะไม่เอาทรงเลยเหมือนแบบเป็นการบอกล่วงหน้าว่าคืนนี้ขอหนักๆนะ เฉียบ เฉียบ เฉียบมากูรักก็อย่างนี้แหละ
อยากฟังเสียงหมูเด้งครับ
มาอีกแล้ว มามามาหมูเด้งมา
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยไดโนเสาร์จะกินหมูเด้งครูบาช่วยหมูเด้งด้วยไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง
ปิมมึงแทงพลาดไปนิดเดียวเองนึกว่าจะไปออกแบบมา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 หมูเด้งหมูเด้งเออ ไปเป็นเสียงหมูเด้งครูบาซะอีก นิดเดียว มันลอดหูลอดตาเราไปได้ เฉียบ เบาเบาเบาโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  นี่มึงแต่งทำอะไรเนี่ย มึงก็แข่งอะไรอ่ะ มึงแข่งสำหรับอะไรอ่ะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ลงสนามไหนเนี่ย โอ้โหมึงดูท่อดิสองสี่ห้าโอ้โห ผมเคยเห็นนะผ่าท่อท่อบึ้มนี่มันท่ออะไรเนี่ยโอ้โห แม่งกูดูก็มองก๋วยเตี๋ยวอะ โอ้โทำทำไมวะ หรือมันมีสูตรผมอาจจะแบบไม่ใช่คนในวงการเนี่ยคนคือคนเล่นก็จะรู้กันว่ามันคือสูตรไล่เบาสูตรเอ่อรู้เตี๋ยวไม่ใช่อะไรอะ <laughs> มันคือสูตรอะไรวะ มันทำให้ลดแรงขึ้นหรือเออมันช่วยอะไรยังไงผู้รู้คอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่คนเล่นเขารู้กันนะนะ <laughs> เฉียบ เฉียบมันใหญ่เกินเออใครว่าเขาเขียวแปลกมาดูสวนสัตว์ลพบุรีค่ะกูขอส่งเข้าประกวด ทำไมอะ ผักบุ้ง โอ้โหมันมัน ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตเนี้ย <laughs> คือมันมันมึงไม่เข้าใจหรอกชีวิตมัน มันหมดแล้วอ่ะมันไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> เนี่ย มัน มันไม่มีความสุขแล้วมัน มัน ยังไงฝากกงข้างๆดูแลน้องด้วยนะ <laughs> ไม่เอาอะไรจริงๆ เฉียบ เฉียบครับรวมทำบุญอาหารหมูเด้งโอ้ช่วงนี้หมูเด้ง หมูเด้งร้อนด้วยมีพัดลมส่วนตัวด้วยหมูเด้งนะ <laughs> แหม กระแสดีหน่อยโอ้โหนี่หมูเด้งลามไปทุกที่เลยนี่มีพัดลมส่วนตัวให้หมูเด้งด้วยแต่ หน้าหมูเด้งดูไม่ค่อยจอยฮะ ดูไม่สนุกดูแบบก็ดูไม่อยากเล่นน่ะ เอาจริงๆก็แอบคล้ายมึงนะเฮอริเคนชิงร้อย <laughs> เฉียบ เฉียบครับตอนนี้คือทุกหย่อมย่านะหมูเด้งโอ้โหไม่ใช่แค่ในไทยอ่ะกระจายไปทั่วโลกอะตอนนี้
ถ้าผมเปิดสวนสัตว์พวกพี่จะเป็นสัตว์อะไรกัน
มาอีกแล้ ว
เม้นมาหน่อย
เอาแล้ว
น่าจะปลาโลมามั้งคะ
ปาลูมา เฮ้ย มันเป็นคนหัวเราะอย่างนี้เหรอ
หนูก็คงอยากเป็นแมวค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เพราะมันน่า
เดี๋ยวกูขอดูปลาโลมาอีกทีหนึ่ง
น่าจะปลาโลมามั้งคะ
ฮะ มันมีมันมีคนหัวเราะอย่างนี้เหรอ
หนูก็คงอยากเป็นแมวค่ะ เพราะมันน่ารักสมกับหนูดี
จะอมไม้ทำไม มึงอมไม้กันทำไมวะ มึงอมไม่ทำไม
มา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 หมูแดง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  มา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 หมูแดงหมูแดงหมูแดง
ง่วงก็ไปนอนไป ทำไมวะเฉียบเฮ้ยวันนี้คลิปแปลกไม่ได้เปี้ยงไม่ได้ปังนะมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะกูงงไปหมดเลยแต่กูชอบโลมานะเมื่อกี้ ไม่กูอยาก follow เลย
หนึ่งเส้นชีวิต สองเส้นสมอง
ครับ
สามเส้นหัวใจ
อ่ะ
สี่วาสนา
อ่ะ
ห้าเส้นอาทิตย์
อ่ะ
หกเส้นพุธ
เฮ้ย
เจ็ดเส้นคู่ครอง
คู่ครอง
แปดเส้นกำมะลง
ผมไม่เห็นมีเลย
เก้าเส้นเกียรติยศ
กูไม่มี
สิบเส้นอารมณ์
ก็ไม่มีอยู่ดี
สิบเอ็ดเส้นผู้ช่วย สิบสองเส้นรุ่งเรือง
ไม่มีอ่ะ
สิบสามเส้นคุ้มกัน
ไม่มี
สิบสี่เพศตรงข้าม
ไม่มี
สิบห้าเส้นผู้ใหญ่
ไม่มี
สิบหกเส้นโรคประสาทสมอง
ฮะ
สิบเจ็ดเส้นจากเส้นโอนสิบแปดเส้นลาภ
กูไม่มี ผมไม่มีอ่ะ
สิบเก้าเส้นหนี้สิน ยี่สิบ เส้นหลักฐาน
เส้นหลักฐาน
ยี่สิบเอ็ดเส้นเดินทาง
ไม่มี
ยี่สิบสองเส้นธุรกิจ
ไม่มี
ยี่สิบสามเส้นศัตรูยี่สิบสี่เส้นมรดก
ไม่มี เออ
ยี่สิบห้าญาติผู้ใหญ่
ครับ
ยี่สิบหกญาติผู้น้อยเส้นดุ
โอ้โห นี่กูไม่มีอะไรเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีเลยไม่มีเลยถ้ามือขาดคือไปหมดเลยใช่ไหม <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเมื่อกี้นะใครลายมือเป็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันแต่ถ้าประเด็นมือขาด <laughs> คอมเมนต์กูส้นตีนมากเลยเนี่ย เฉียบ โอ้โหเกินไป อ๋อคอนเทนต์ ที่จะเป็นอ๋อถ้าประเทศไทยเราจะเป็นใส่ชุดไทยไง เอออันนี้เป็นทหารเป็นตำรวจเมืองนอก นี่ตำรวจบ้านเรา เออสู้เขา อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ กูสามารถฝากผีฝากไข้กับตำรวจได้ไหมวะเนี่ย โอ้โหเล่นรถไฟบ๊อบ เฮียเฮียโย จอยไปถึงเยอะไงตำรวจติดเล่นเงี้ย เฉียบ เฉียบ เฉียบเอาไว้เริ่มมาเว้ยเอ้ยเริ่มมาเริ่มมาเริ่มดี
เป็นวิดีโอ
ครับมันคือวิดีโอครับ
บ่ค่อยมักถ่ายรูป
มันมันคือวิดีโอฮะ
จะฟ้องมาถ่าย
มากเลยค่ะ อยากอายอยากอาย
วิดีโออายหยังหนอ
วิดีโอครับ กำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่ฮะ วิดีโอ คุณคุณ คุณน้าฮะ ไม่มันเป็นวิดีโอฮะ คุณน้าฮะ คุณน้า มันคือวิดีโอฮะ โอ้โห หน้าแห้งกันหมดแล้ว วิดีโอ
ลงค่ะอืมเชี่ยงตะลุ
วิดีโอวิดีโอถ่ายวิดี ไม่ใช่ถ่ายรูป คุณน้าฮะ โอ้โห ด้านหลังก็ดึงดึงจนหนังยางจะขาดแล้วน่ะ โอ้ วิดีโอฮะ มันคือวิดีโอถ่ายวิดีโอกันอยู่แล้ว action อะเวลาถ่ายวิดีโอจะคุยจะพูดจะอะไรก็บอกอะไม่ใช่ยืนมองกล้องกันเหมือนถ่ายรูปเลย แล้วดูคอมเมนต์ใช่ค่ะมันเป็นวิดีโอฮะ ได้พูดเป็นกูเลยพูดเป็นกูเลยใช่มันคือวิดีโอถ่ายวิดีโอกันอยู่แม่เอ้ยโถ่ เฉียบ เฉียบครับอ๋อ
โอเคครับลาเต้คุณสามสอนได้แล้วครับผม
ร้านคาเฟ่
อะไรอ่ะ ลาเต้คุณแซมสันค่ะ
แซมสัน
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
คุณแซมสัน
ใครก็จะไปชื่อนั้นเหรอพี่
เออดูดีๆอ่านดีๆ
ครับ
เรียบร้อยอันนี้ลาเต้ค่ะ
ลูกค้าเสียหมด
ครับ
นั่นชื่ออะไร
โอเคครับลาเต้ คุณยู
อุสาเหรอ
เอส เอ ครับ
ยู เอส เอ อะไร
เมื่อกี้คนไทยคุณอุตสา
คุณอุสาโอ้โหแต่แต่พี่หมวกก็ไม่ผิดนะ
ลูกค้าประจำ
เอ่อคุณอุษาครับ
ครับคุณอุสา
โทษครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับครับปูคุณเม็ดแล้วครับ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่คุณเม็ด ไม่ใช่อ่ะ คนบ้าเลยคนบ้าเลยชื่อ คนอะไรชื่อนั้นนะ หนักๆอยู่หลังคลิปหมดเลยวะ ไม่ใช่
คาปูคุณเมทัศน์ค่ะ
คุณเมทัศน์
ขออภัยด้วยนะคะ ใครชื่อนั้นประหลาดมาก
คุณเมทัศน์ครับคุณเมทัศน์นะอ่านให้ถูกด้วยนะ
นิดนึง เอ็ดวินค่ะ
พี่ เอ่อคุณอับดุลลานา
อ่านทำไมกูลุ้นเลยกูลุ้นทุกอันเลย
ดิ ดังๆพี่มั่นใจให้ลูกค้าได้ยิน
ได้เลยเหรอคุณอับดุลลานาครับ ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่เขาไม่เอาพวกมากระทืบมึงยันล้านเลยนะ
ครับ
คุณอับดุลลานาฮีค่ะ
นายฮีนายฮีเออนะครับอืมจริงๆผมว่าเขียนแค่คุณอับดุลลาพอ <laughs> พอพอมึงมาดูกันเองในช่องกูไปต่อไม่ได้แล้ว กูหลุดตั้งแต่คุณเมทัศน์เลย เฉียบ เฉียบ เฉียบแซมสันเสกสรรสร้างสวนเสือ น้ำลาย ไอ้ ไอ้ฮิปโปแคะ น้องหมูเด้งเหรอไม่ใช่ ไม่ ไม่ตายใช่ไหมฮะ แต่แต่ไม่ใช่หมูเด้งคือหมูเด้งอ่ะจะไม่ได้อยู่กรงแบบนั้นชื่อบุ๋มบิ๋มเป็นน้องฮิปโปนะครับชื่อบุ๋มบิ๋มคุณผู้ชมอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีน้องบุ๋มบิ๋มอุ้มตกใจนึกว่าน้องตุยฮะโอ้นอนแบบอืดเลย เฉียบนะน้องยังอยู่นะใครอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือใกล้เคียงก็ไปดูน้องได้หมูเด้งก็อาจจะไกลไปนะครับผมก็ดู น้องที่เชียงใหม่ได้แต่หนูอย่านอนอย่างนั้นอีกนะลูก เออเจ้าหน้าที่ตกใจกันหมดอุ้ย
นี่ครับ
พวกนี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
พอดีเ
คือไงครับ
คุณผู้ชม
สียงเสียงดังไม่ได้ครับพี่พอดี ไอ้ข้างๆเขาเดี๋ยวเขาว่าครับพอดีผมอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนี้มันทำอย่างนี้ได้ในไลน์อ่ะ
คืออะไรนะครับ
อันนี้คือเขาแคป
เราติดตลกนะครับผมบอยเราแพนกล้องมารอบๆเนี่ย
อ้าว
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูครับอ่าโอเคไหมครับ
แตกฮะ เอาดิเอาเอาดิมึงจะพูดอะไรมึงพูดมาโอ้โหขออีกทีเลยโอ้ใจสั่นเลยเมื่อกี้
นี่ครับ พอดี
คือไงครับ
เสียงเสียงดังไม่ได้ครับพี่พอดี
คุณผู้ชมผมอธิบายก่อนไอ้ด้านล่างนี้เนี่ยนะครับผมฝากเอาไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือบางคนที่เขาไม่ได้แบบติดตามอินเทอร์เน็ตอะไรมากนักมีไลน์ไว้คุยกับลูกคุยกับหลานอย่างเดียวเนี่ยคือด้านล่างเนี่ยมันสามารถใช้โปรแกรมทำได้นะครับไม่ว่ามันจะอ้างว่ามาจากกรมนั่นมาจากกรมนี่เปิดกล้องไลน์ให้โอนเงินห้ามโอนเงินเด็ดขาดปลอมทั้งนั้นนี่แล้วมันเจอกับเจอกับต้นตอเลยอ่ะมันเจอตออ่ะ
พอดีผมอยู่คนเดียว
เราติดตลกนะครับผมบอยเราแพนกล้องมารอบๆเนี่ย
อ่าอ่านี่ไป
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูครับอ่าโอเคไหมครับ
อืม หน้าแห้งเลยนะมึงอ่ะ โอ้โห หน้าหน้าแม่งซิดเลยโอ้โห ไอ้ผู้ขานี่แม่งเฮ้ย เฉียบฝากเตือนนะคุณผู้ชมนะ
นะโอเค
อุ้ย
listen to me โอเคไหมอ่านี่
ที่ไหนอะ
when you get into the water นี่ you see you see madam yeah take it easy don't be scared don't let it let it no นะเออ you take it easy flow oh flow โอเค เออซึ่ง you get in นั่น you ไม่ต้องแบบเออ no นะ เออเอา enjoy เพื่อน
เดี๋ยวนะ อันนี้คือภาษาอเมริกาใต้ใช่ไหมฮะ
ไป enjoy เลย
ใช่ไหมฮะ
เอาเพื่อนมารับพี่บ่าวกูที่
น่าจะเป็นอเมริกาฝั่งตอนใต้นะฮะ
นี่ you give your hand
เออ
เออ you flow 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 เลยเพื่อนโอ้ very good
จุดโฟเลยเพื่อน
no no you touch you touch เออ
เออ
you flow เลย Long hand, long hand.
Long hand.
อ่า
เออ
นี่ your leg like a walking กันมาดาม
มาดาม
Walk, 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 walk underwater, walk, walk, walk. Yeah, see ซึ่ง hand นั้น
เฮ้ย
long long.
เฮ้ยแต่ถ้าฝรั่งเขาฟังออกคือจบไงไม่ว่าเราจะสำเนียงยังไงอะแต่ถ้าเขาฟังรู้เรื่องอะมันก็จบไงคุณผู้ชม
นี่ like this ซึ่ง you look in the water เลย
เออ
One two three ไอ
เออ ไทยคำอิงคำอะ แต่ถ้าลูกทัวร์ฟังรู้เรื่องทุกอย่างจบคุณผู้ชมเฉียบ เฉียบครับสำเนียงอาจจะคุ้นหูอ่ะเออจะคุ้นหูหน่อยมาอีกแล้
วันนี้วันเกิดเรา
ว ครับ
ทุกคน
ลอง Happy Birthday ให้
ร้อง Happy Birthday ให้ฟังหน่อย
ฟังหน่อย เอาละมึงเตรียมตัว
Happy birthday to you, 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 happy birthday
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย โอ้ย
to you.
เอาล่ะเป่าเค้กเสร็จก็กรวดน้ำดิ เฉียบ เฉียบครับเขาฮอตฮิตจริงผมบอกเลยช่วงนี้โอ้โหเต็มไปหมดคุณผู้ชมใน TikTok อ่ะเออ กันบ้านครั้งแรก เออไอ้นม ไอ้นม ไอ้นม นม นม พ่องมาล็อกอ่ะ นี่ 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 นี่เอาไปนี่ไม่มีอย่างงี้นะไม่มีแบบ ไม่มี ล็อกนี่ มานี่จะไปไหน เฉียบ เฉียบครับล็อกเลยเรียบร้อยตามพวกบอสบอสไปเลยอะไรอะ เมื่อเพื่อนบอกว่าจะเลี้ยงโอมากาเสะโอ้โห โอมากาเสะฮะคุณผู้ชมโอ้โหนี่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 โอมากาเสะนี่ต้องกินกับมือนี่ต้องอย่างนี้มา โอ้โหเต็มคำเลย จริงๆนี่ต้องวางหลังมือเนี่ยโอมากาเสะเนี่ยผมเคยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเต็มคำโอ้โหนี่ที่อื่นเนี่ยหัวหนึ่งโอมากาเสะก็เป็นพันนะบางร้านห้าพันหมื่นหนึ่งยังมีนี่แต่ที่นี่โอมากาเสะนี่ชิ้นละสิบซื้อสิบแถมหนึ่งฮะ อิ่มจุกๆโอมากาเสะร้านอื่นเนี่ยมีหอยเม่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ร้านนี้มีโดเรมอนด้วยฮะ กับ Angry Bird บางทีเจอไส้หมูหยองอะ โอมากาเสะหมูหยองงงกันไปเลย เฉียบ เฉียบมาบางวันกูกินเนื้อโดเรมอนนะมึงว่าไงอะอสมมือใหม่วัดความดัน วัดความดันใส่ปอกตรงนี้ครับคุณนา วัด โอ้โห อะไรวะเนี่ยวันนี้ เป็นปอกสวมเข้าไปตรงเนี้ยอ่ะคุณผู้ชมเคยหาหมอเคยเห็นนะอ่ะแล้วก็อ่ะกดเครื่องหรือปั๊มเนี่ยวัดความดันไม่ใช่ โอ้โหแม่งกูตายก่อนจะรักษาไงไอ้เวรแล้วทำมืออย่างเงี้ยแล้วสวมแล้วมัดเนี่ยมันก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไรอ่ะ ใส่ดอกบัว เฉียบ เฉียบ เฉียบผิดแล้ว เฮ้ย นี่ที่ไหนอะ เขาใส่รองเท้าปะเหมือนไม่ได้ใส่เลยแต่ใส่เนาะเชโรนัลโดนี่ท่าโรนัลโดเลยนะ ท่าโรนัลโดเลยนะ แอคตั้งนานไอ้เวน <laughs> มึงยิงแม่กูลุ้นเลย <laughs> มึงยิงอะไรอ่ะ กูไม่ได้ลุ้นเลยแล้วเมื่อกี้เสียงกองเชียร์คนถ่ายคลิปอะเสียงเขาสิ้นหวังกับมึงมากเลยนะ โอ้ เฉียบ เฉียบแล้วก็สิ้นหวังจัดนะเออ
ผมอีกสักคำดิ
ไม่ขอ
มะม่วงมันคือ mango มึงน่ะมันโง่ที่ไปแอบชอบมะม่วง
ฮะ ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
มะม่วงมันคือ mango มึงน่ะมันโง่ที่ไปแอบชอบมะม่วง
ใครแอบชอบมะม่วงอะ มะม่วงสำหรับกูมีไว้แดกอย่างเดียวอะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับงมไปเลย อ่ะเฉียบ part นี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับชื่นชอบครับกดไลค์ด้วย กัน กูงงคำคมมากอะไรวะ